โอเคค่ะ วันนี้แอดพามาดูหอคอยนะคะ ที่ทางเดนมาร์กเพิ่งย้ายเข้ามาข้างในนะคะ เพราะว่าเมื่อไม่กี่เดือนมานี้หอคอยอันนี้ ทำท่าว่าจะถล่มลงไปในทะเลนะคะ เพราะว่าหลังจากที่โดนคลื่นทะเลพัดซัดมาหลายปีนะคะ มันก็จะมีความเสี่ยงกับการที่จะถล่มลงไป ก็จะมีชาวนาอยู่ประมาณ 3-4 คนออกความคิดเห็นว่าทำไมเราไม่ย้ายหอคอยอันเนี้ยเข้ามาข้างในอีกประมาณกี่เมตรนะจำไม่ได้ 5-6 เมตร ทีนี้การที่จะย้ายหอคอยของเก่าอ่ะ สมัยโบราณเข้ามา มันเป็นเรื่องยาก ก็ใช้ความคิดกันนานพอสมควรนะคะ แต่ก็ทำสำเร็จนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ค่ะหอคอยอันนี้นะคะ นี่ค่ะหอคอยอันนี้นะคะ เรากำลังเดินไปนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ แอดคิดว่ามันก็คงจะเยอะนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ หลังจากที่จะย้ายหอคอยอันนี้ทั้งอันล่ะ เข้ามาข้างในเพื่อไม่ให้โดนน้ำทะเลซัดถล่มลงไปนะคะ มันก็เป็นอะไรที่แบบมนุษย์เราก็สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ ถ้าถามแอดจริงๆนะวิวตรงนี้สวยมากเลยเนี่ย ทางที่ค่อนข้างไกลนะคะ ที่จะเดินไปถึงนู่นเลย แต่ก็สามารถนั่งรถแทรกเตอร์มาได้นะคะ อันนี้ก็เราชอบเดินก็เดินค่ะ โอเคนะคะ เกือบถึงแล้วค่ะ นี่ ตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย เด็กจะชอบกลิ้ง โอ้อุ้ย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 ร่วงไหมเอาไม่ร่วง เกือบถึงแล้ว นี่จุดมุ่งหมายของเรา เด็กก็เล่นสไลเดอร์นะคะ แทรกเตอร์นะคะ ถ้าใครไม่อยากเดินก็มีบริการรับส่งนะคะ ทรายละเอียดมากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ ถึงแล้ว ยังไม่ถึงหรอกแต่ว่าเกือบละ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปบนเนินนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆ อุ้ยรถแทรกเตอร์ไปทางนู้น นู่นทางนู้นไม่ได้วิ่งมาทางนี้นะคะ นี่คือวิวรอบๆนะคะ เก่งอะ สามารถย้าย ออกมาได้ เนี่ย ตรงเนี้ย แทรกเตอร์นะคะ สามารถรอตรงนี้ได้นะคะ ถ้าจะกลับหรือว่าจะมานะคะ นี่คือจุดรอนะคะ เถิบถึงแล้วยูทรายละเอียดมากเลยนะคะ เป็นทะเล เรียกเป็นทะเลทรายได้เลยตรงนี้ จะถึงแล้ว This would a hot. <laughs> Ja, det gør du bare. Du frem. Du start first. เหนื่อย ไม่ใช่เราคนเดียวที่บ่นนะคะ ก็สนุกการเล่น เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปข้างบน ทางเดินให้ เดินดีๆไม่ชอบนะเนี่ย ตายแล้ว ได้ไหมเนี่ย โอเค ถ้าเราขึ้นไปได้เนี่ย เดินบนทราย โอ้ย ขากำลังขาดีๆนี่เอง แข่งกับเด็กๆไปไหนแล้วเนี่ย เรายังไม่ถึง ถึง นอนละ ดินทราย แบบละเอียดมาก นี่นะคะ ที่เขาเพิ่ง ย้าย เข้ามาข้างใน 80 เมตรนะคะ เมื่อก่อนไปอยู่ เกือบตก ทะเลนะคะ ขึ้นไปข้างบนได้ไหมเนี่ย โอ้ย อากาศ น่าจะได้นะ มีคนขึ้นไปด้วย วิวนะคะ ให้ดูรอบๆ สวยมาก หูย เสียดาย อากาศมัน อุณหภูมิมันลดนะคะ ตอนแอดมา อุณหภูมิอยู่ประมาณ 25 องศา ขับรถมาเรื่อยๆ ตอนนี้ลดเหลือ 18 องศา อุ้ย สามารถขึ้นไปได้นะ อยากรู้จริงๆ เขาเอามาตั้งย้ายมาตั้งตรงเนี้ย เขาทำยังไงให้พื้นมันแน่น มันก็คงจะไม่ต่างจากหอไอเฟลนะที่มันเอียง นะ มนุษย์เราก็เก่งมากๆเลย นี้ก็จะเป็นเขตชายแดนทะเลนะคะ หล่นไปนี่ตุ๋มต้องลงทะเลเลยนะคะ เหมือนหน้าผาเลยล่ะเนี่ย ลมจะค่อนข้างแรงนะคะ เพราะเราอยู่ใกล้ทะเล น่าเสียดาย อากาศวันนี้ หมอกหน่อยๆ แต่อากาศเย็นสบายดีมากเลย เช็คอินนะคะ โอเคนะคะ อันนี้เราเข้าใกล้เขตหน้าผานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่า หอคอยที่เคยตั้งที่เก่าอ่ะ มันอยู่ตรงไหนนะคะ ลงไปล่างข้างล่างได้ไหมเนี่ย น่าจะลงไปได้นะ เพราะ มันมีที่ให้เดินอยู่เนี่ย น่าจะไปเดินได้อยู่ โอ้ แต่ก็ชันเหมือนกันนะเนี่ย ลมค่อนข้างแรงนะคะ ให้ดูนะคะ เสียดายอากาศวันนี้ ไม่ดี แต่รู้สึกน้ำทะเลจะขึ้น เมื่อก่อนมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้มันจะอยู่ ตรงเนี้ย คนเยอะๆตรงเนี้ยแหละค่ะ เพราะว่าลมมันพัดน้ำทะเลมันเซาะนะคะ มันก็จะล้นล้ม เข้าไป ในทะเลนะคะ เขากลัวว่าสมบัติพระสถานมาจากสมัยไหน จะสูญพันธุ์นะคะ จะเสียหายเขาก็เลย คิดค้นย้ายกัน ก็แค่ไม่แค่คนไม่ก็คนธรรมดาของอย่างเราเราเนี่ยแหละคิดค้นบอกถ้าเราไม่ทำอะไรไม่ดีย้ายเหมือนกับย้ายแบบรถอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ใช้ไม้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเข็นกันเข้ามานะคะ อันนี้แบบโอ้โหภูมิปัญญา คน จริงๆเลยนะคะ หวังว่ามันจะไม่หักแล้วเราหล่นตุ๊บไปนะเนี่ย เนี่ยแล้วดูนะคะ หล่นตุ๊บไปแล้วเราแบบโอ้โห กลิ้งลงไปทะเลเลยนะคะเนี่ย ก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็คือเป็นเขตที่ เขตสถานที่ที่ เคยตั้งก่อนนะคะแล้วแบบมันมีบางส่วนที่แบบทรุดลงไปข้างล่างนะคะ เพราะว่า อย่างว่านะคะธรรมชาติ มันไม่แน่ไม่นอนก็เมื่อก่อนนี้ก็คือแบบมันก็ไกลออกไปหน่อยนึงนะคะ ยื่นออกไปไกลกว่านี้แต่ว่าธรรมชาติมัน พังทลายหมดนะคะ มุมหนึ่งนะคะ สวยมาก ลมอาจจะแรงหน่อยนะคะ นี่แหละค่ะก็คือจุดตรงนี้แหละค่ะมันก็จะมีบางส่วนที่ หล่นลงไปนะคะ แต่นี่ ตรงที่เขายืนนี่แหละค่ะคุณเห็นไหมคะเหลืออีกไม่กี่เซนติเมตรมันก็จะถล่มลงไปแล้วนะคะ เขาก็เลยย้ายไปอยู่ตรงโน้น จุดตั้งของมันนะคะอันนี้คือเขาพยายามที่จะ ช่วยแล้วนะคะแต่ว่า คงจะเห็นแล้วว่า มันไม่สามารถช่วยได้แล้วเนี่ยเขากลัวจะถล่มลงไปนะคะเนี่ยเขาก็เลยต้องย้าย ดูนะคะ ในบางส่วนมันก็ถล่มลงไปแล้วนะคะโอ้ก็ยังมีคนเดินอยู่นะคะเนี่ยข้างล่าง เนี่ย ลงไปได้นะคะ แต่ก็ไกลพอดู Der er nogen, der går ned i hvert fald. Så, men det er langt ned. Skal det gå ned? <laughs> Men det er derhen, de har været, eller hvad? Er det der? Er det derhen, de har stået? Ja. ตรงนี้แหละค่ะที่ตั้งแล้วก็ย้ายไปตรงนู้นนะคะตรงนี้คือฐานถ้าไม่ย้ายมันก็จะถล่มลงไปข้างล่างเพราะว่า น้ำทะเลมันซัดคลื่นมันซัดดินก็จะถล่มนะคะมันก็เลย ตกลงไป อีกสักรูปนะคะเนี่ยสวยมากๆเลย ให้นั่งอยู่ตรงนี้นานๆนั่งได้เลยค่ะเพราะว่ามันสวยมาก เหมือนทะเลทรายเหมือนภูเขาเลยแอดชอบภูเขานะคะชอบแบบนี้นะคะ แล้วแบบโอ้โหฟังคลื่นนะคะแบบสบายใจมากๆเลย ไม่ต้องไปไหนแล้ว <laughs> นี่ค่ะชมวิว สวยๆกันเลย ข้างหลังตกหน้าผาไปเสร็จเลย ทริปนี้เป็นอะไรที่เที่ยวต่างจังหวัดกันนะคะแอดขอตั้งชื่อว่า ชื่ออะไรนะ ออนทัวร์ ออนทัวร์ไปกับแอดเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวได้เป็นหอบหืดนะเนี่ยไอแคกแคกแคกไม่พอจะมาวิ่งบนทะเลทรายอุ้ย ใช่เรื่องไหมเนี่ย อันนี้เป็นทะเลทราย ทรายละเอียดมากๆนั่น ไอละ ไปเราขึ้นไปดูข้างบนกัน กว่าจะถึง เมื่อวานก็ลงทะเลวันนี้มาเดินทะเลทราย ตายการท่องเที่ยวของฉัน ทำไมมันหด หดหดทรหดมากเลย โอ้แต่ก็สวยนะเนี่ย เออใช่ย่อยเว้ย โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เออเว้ย สองฝากฝั่งนะคะ ตรงนู้นจะเป็นทะเลอันนี้ก็จะเป็น ป่านะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปฝั่งนู้นเลยนู่นเลยข้างบนสุดเลย คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ ยาว อากาศเย็นมากนะคะไม่ใช่เย็นมากอากาศเย็นสบาย ขึ้นไปสูงสูง วิ่งละวิ่งละ เดี๋ยวไปถึงจุดก็อายโคคากโคคาก โอ้โห ค่อยจะเดินไปถึงข้างบนไหมเนาะ ทรายมันค่อนข้างละเอียดนะคะเวลาเราเดินอ่ะมันก็จะจมก็เลยเท้าจะจมลงไปนะคะเนี่ย มัน จะเดินยากสักหน่อยนึง อันนี้ตอนนี้เรากำลังปีน ภูเขาทราย อุ้ย โอ้ เฮ้ย ไอ้ที่จับเก็บเปิ้ลก็ไม่ได้เอามา ฝั่งนู้นจะเป็นทะเลนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นป่า เราก็จะมาอยู่ ข้างบนนี้หรือเปล่า นะคะ เกือบถึงแล้วนะคะ นี่หูย สวยมากเลยอ่ะ ว้าว ดูนะคะ ว้าว จริงๆนะคะ ถ้าเราเดิน ตามตรงนี้นะ รับรองได้หลงเลยนะคะ เป็นป่าอะไรคะนะเนี่ย หลงทาง ดูอ่ะ มันอาจจะไม่กว้างนะ แต่พอเราเดินไปแล้ว เราว่ามันกว้างนะ หลงอาจจะเป็นวันๆเลยนะคะ เพื่อหาทางออก สงสัยมีคนเล่นเหมือนกันนะคะ เนี่ย กลิ้งลงไปข้างล่างนะคะ มันน่าจะมีทางลงไปที่ทะเลนะคะ แต่สวยอ่ะ อุ้ย อยู่ตรงนี้นานๆหน่อยก็ดี ไม่ต้องไปไม่รีบร้อน โอเค ถึงแม้ว่าเราจะมีเวลาแค่วันนี้วันเดียวนะคะ พรุ่งนี้เราก็ต้อง ไปอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ก็ต้องเช็คเอาท์จากโรงแรมนะคะ ก็ ทัวร์อีก2วันนะคะ ไปหาพี่ชายสามี นะคะ แล้วก็ จะกลับเยอรมัน ไม่ใช่กลับจะไปเยอรมัน หลังจากนั้นก็กลับบ้านนะคะ แต่นานๆทีจริงๆแอดไม่เคยมาทางนี้นะคะ ไม่เคยมาก่อนเลย หรือว่าเคยมาจำไม่ได้ แต่ว่านานมากแล้ว นะคะ สามีเป็นคนไม่ค่อยชอบวัฒนธรรมของประเทศนะคะ เขาไม่ค่อยให้ความสนใจพวกนี้ จะไปอีกแบบหนึ่งไปเลย เขาบอกเมื่อก่อนเขาไม่สนใจ บอกเราก็เลยถาม ทำไมตอนนี้เธอสนใจละ ตอนนี้มันอีกแบบ <laughs> เอ้า อีกแบบยังไงเลยเนาะ ไปเดี๋ยวพาเดินนะคะ มันจะน่าจะมีทางลงไปข้างล่างนะ อันเนี้ยแอดว่า ดูมันไม่ไกล จะค่อนข้างชันซะหน่อย อากาศค่อนข้างเย็นนะคะแอดว่าอยู่ประมาณ15องศา16องศามากกว่านั้นไม่มากกว่านั้นนะคะ เนี่ยเดี๋ยวพอผ่าน ฮะ โอเคนะคะเขาบอกว่าให้ระวัง ทรายนะคะเพราะว่ามันทรายมันพัดเนี่ย ต้องระวังใช่เพราะว่ามันอยู่ในศอกนะคะ ลม ฟูฟูเลยนะ เสียง เราพยายามลงไปข้างล่างนะคะเนี่ย ชั้นดินมันถล่มลงมาค่ะเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าฝนตกเยอะ น้ำทะเลทรายพายุเข้าลมแรงนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็คือชั้นดินก็จะถล่ม ลงมา ก็จะเป็นแบบนี้แต่พูดถึงภัยธรรมชาติมันก็สวยนะคะเนี่ย ทำเหลืออย่างเงี้ย ให้ดูDen kan ikke komme ved. อ๋อไปต่อไม่ได้ เพราะชั้นดินถล่มมันจะเป็นหน้าผานะคะ คล้ายหน้าผาลงไปนะคะเนี่ย คิดว่ามันต้องมีที่ลงอะค่ะ ไม่งั้นคนเดินไม่ได้นะคะเนี่ย ตรงเนี้ยคนเดิน ไปเดี๋ยวไปหา เก็บรูปหน่อยนะคะ มันเป็นอะไรที่สวย นึกถึงแกรนด์แคนยอนเลยค่ะ ไปเที่ยวอเมริกาตอนนั้น แล้วไปเที่ยวแกรนด์แคนยอน คล้ายๆกันงี้เลย โอเคค่ะ Welcome to Denmark Grand Canyon นะคะ นี่เลย บอกเดนมาร์กไม่มีแกรนด์แคนยอนนี่เลยดูนะคะ ไม่ใช่เฉพาะ USA USA นะคะที่เอา มันจะล่วงมาแล้วนั่น อันนี้ต้องระวังนะคะดินมันทรุดนะคะเนี่ย มันทรุดตัว ล้น กลิ้งกลิ้งกลิ้งไม่รู้ตัวนะคะ จะมาถ่ายแกรนด์แคนยอนจะได้ไหมเนี่ย พยายามขึ้นแล้วมันขึ้นไม่ได้ อุ้ย Yes, this is Denmark Grand Canyon. Welcome to Denmark Grand Canyon. It's not the same USA Grand Canyon, but we have also Grand Canyon in Denmark. So when you come visit Denmark, I prefer you can come there and see our Grand Canyon. ทะเลทรายที่เดนมาร์กนะคะอย่าลืมมานะคะใครที่มาเที่ยวเดนมาร์กนะคะอย่าลืมมาดูทะเลทรายที่เดนมาร์กด้วยนะคะทะเลทรายไม่ใช่เฉพาะมีแต่ที่ดูไบหรือเมืองอาหรับนะคะเดนมาร์กก็มี Here in Denmark we also have sandstone. Yes, we have a lot of sand there. So when you come to visit Denmark, remember we have Grand Canyon, we have also sandstone, and we have this also. ค่ะ ตอนนี้เราก็จะกลับไปที่รถนะคะ ยังหาไม่เห็นเลยว่ารถเราจอดอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ เพราะว่ามีหลายประเทศให้ความสนใจกับหอคอยอันนี้นะคะ เพราะว่าไม่มีใครคิดได้ว่าเราจะย้ายหอคอยทั้งอันเข้ามา 80 เมตรเข้ามาจากฝั่งทะเลนะคะ ส่วนทะเลทรายอันนี้นะคะ คือเราไม่แน่ใจนะคะว่ามันมาจากไหน แต่ความคิดของแอดนะคะ ที่ได้คุยกับสามีเขาบอกว่าอาจจะมาจากทะเลทรายซาฮารามันพัดมาจากตามลมนะคะ แล้วก็มาที่นี่ อันนี้เราไม่ทราบได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้หอคอยตอนนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะขอกลับไปที่รถก่อนค่ะ หิวน้ำมากเลย เหนื่อยมากวันนี้ เจอกันใหม่ค่ะ